สวัสดีครับวันนี้กับ Paine Gaming นะครับ วันนี้มันอยู่กับตัวใหม่นะครับ ซื้อเลยครับ ตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้เลย มันก็น่าจะน้องสาวของไอเรียนะ ชื่อ XXX ดาวน์โหลดทรัพยากรสุดจัง เหมือนตัวนี้จะเป็นตำแหน่ง jungle นะ อันนี้ผมแค่มาลองเล่นดูเฉยๆ ไม่ใช่มีอะไร ปกติก็ประมาณนี้เลย ดูซิมันจะเป็น jungle ที่โหดขนาดไหน ไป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  อันนี้คือยังไงอะ ยังไงอะ อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ เป็นการบิน โอ้โห ค่อนข้างรุนแรง ถ้าศัตรูก็หนีไม่พ้นอ่ะ โอ้แรง โอ้โห นี่คือตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ มันไม่น่าต้องแบนนะตัวเนี้ย มันไม่ได้โกงอะไรมาก ตัวนี้มันไม่น่าโกงนะไม่ต้องแบน ใครจะเก็บเงินซื้ออยู่เนี่ย ซื้ออะซื้อได้ แต่ไม่น่าต้องแบน หรือว่าแบนเดียวเพราะไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างดี late game อะ แต่มันบางนะ ถ้า carry โดนคือไม่รอด โอ้มันไม่ได้โดนแค่ศัตรู ulti มันอะ ดูท่าจะอยู่ใต้ อ๋อโดน สามารถกระโดดข้ามหินได้นะ โอ้ damage ก็ค่อนข้างรุนแรงนะ แบนก็ได้งั้นแบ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 น อุ้ย ตัวนี้มันแบบมันบางนะ ถึงจะบางยังไงก็ต้องแบน เพราะว่า damage ค่อนข้างรุนแรงตอน late game เพราะอันนี้มันอยู่ในตำแหน่ง jungle และสามารถมี skill วิ่งหนีได้ดี โดยไม่ต้องเกาะศัตรูหนี สามารถเกาะกำแพงหนีได้
龙爪的厉害，兵马如云。
นี่แล้ว skill 2ก็ skill 3ก็จะเป็นอมตะชั่วคราวนะ สามารถหลบหนีศัตรูได้ แต่อย่าห้ามมากเกินไปนะ นี่มาเล่นย้ำมาเล่นทดลองเฉยๆ เดี๋ยวค่อยมาเล่นจริง บาย
看天下无敌的琥珀当对手，哼，会死得很惨。
เหมือนเสียงเหมือนเด็กเลย โต damage แรง โอ้โกงเกิน โกงเกิน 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 จับสิ อันนี้ carry ถ้าสมมติว่าอย่างฮายาเตะนี่คือแบบฮายาเตะแก้ทาง carry ฮายาเตะ Paine ก็แก้ได้นะ ดูดิมันบาง มันบางมาก Paine แก้ได้นั่นน่ะคีร่า Paine แก้ได้ฮายาเตะก็แก้ได้ เนี่ย skill เนี่ย อย่างโกง บอกเลย carry ตัวไหนโดนอ่ะมันไม่ลง แต่ฮายาเตะน่าจะแก้ได้ ไปเดี๋ยวไปเล่นจริงกันเลย ไปเล่นจริงกัน เอาเป็นว่าตัวใหม่นี่คือแบบ มันก็เป็นอยู่ในตำแหน่งอะไรดีอะ มันจะเล่นจริงไม่ได้หาห้องนานมาก อันนี้ assassin ใช่ไหม เอ๊ะไม่ใช่ดิอันนี้มัน fight มันไม่น่าอยู่ fighter อ่ะ เออ มันอยู่ fight assassin fight fight assassin แล้วมันอยู่ในแล้วมันเล่น jungle ด้วยนะ ถ้าสวยตัวนี้มันไม่ฟาร์มมันไม่ค่อยมันโคตรไร้ประโยชน์อะ เชื่ออะไรวะ อีกอีก ช่างมันตาเรียกยังไงก็เรียกมัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย